สวัสดีครับ วันนี้ขอนำทุกท่านเข้าชม 10 อันดับทีมที่มีแฟนบอลมากที่สุดในโลกนะครับ อาจจะโดนใจใครหลายคนนะครับ ใครเป็นแฟนทีมไหนก็รอลุ้นกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่อันดับที่ 10 นะครับ ทีมม้าลายยูเวนตุสนะครับ ทีมดังจากอิตาลีนะครับ ที่มีแฟนบอล 22 ล้านคนนะครับ มาเป็นอันดับที่ 10 อันดับที่ 9 นะครับ ทีมบาเยิร์น มิวนิกทีมดังจากทีมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ที่มีแฟนบอลนะครับ 26 ล้านคนจากทั่วโลกนะครับ ใครที่เป็นแฟนเสือใต้ก็ตามลุ้นตามเชียร์ได้เลยนะครับ อันดับที่ 8 ตามมาด้วยอินเตอร์มิลานนะครับจำนวนแฟนบอลของเขานั้น 51 ล้านคนนะครับ จากทั่วทุกมุมโลกนะครับ โอ้โห ถือว่ามามืดเลยนะครับ ส่วนอันดับที่ 7 ขวัญใจนะครับ ทีมลิเวอร์พูลนะครับ ที่เพิ่งคว้าแชมป์ไปหมาดๆนะครับจำนวนแฟนบอลนั้น 74 ล้านคนจากทั่วโลกนะครับ มานะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลมาดีจริงๆนะครับ ส่วนอันดับที่ 6 นะครับ ทีม เอซี มิลานนะครับ มีแฟนบอลประมาณ 105 ล้านคนนะครับ ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ ปีศาจแดงดำความถึงแม้จะฟอร์มตก แต่ก็ยังมีคนเชียร์อยู่นะครับ ส่วนอันดับที่ 5 นะครับ ทีมอาร์เซนอลนะครับ หรือเดอะกันเนอร์นะครับ มีแฟนบอลประมาณ 125 ล้านคน นะครับ ส่วนอันดับที่ 4 นะครับ ทีมเชลซีนะครับ มีแฟนบอลประมาณ 145 ล้านคนนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ ตามมาด้วยทีมอันดับที่ 3 นะครับเรอัล มาดริดนะครับ หรือราชันชุดขาวที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ มีแฟนบอลประมาณ 195 ล้านคน โอ้โห ราชันนะครับ ส่วนอันดับที่ 2 นะครับ หนีไปไม่พ้นครับ ทีมบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ มีแฟนบอลประมาณ 290 ล้านคน นะครับ ถือว่าเยอะจริงๆนะครับ ส่วนอันดับที่ 1 นะครับ หนีไปไม่พ้นคือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ ที่มีแฟนบอลประมาณ 670 ล้านคน ถือว่าเยอะมากนะครับ ใครที่เป็นแฟนปีศาจแดงได้ขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งในการมีแฟนบอลเยอะที่สุดนะครับ ทั้งหมดนี่ก็คือ 10 อันดับที่มีแฟนบอลมากที่สุดนะครับ ก็ขอขอบคุณทั้งที่ติดตามและรับชมทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาให้รับชมนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ